ได้แล้วผมก็ซื้อมาจนได้ นะครับ กับโรงพยาบาลบ้า มีแต่โรงพยาบาลบ้าในโทรศัพท์เนี่ย <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับMental Hospital โรงพยาบาลบ้าภาคที่3 Remaster นะครับ เย่ นะครับ <laughs> เย่ทำไมวะ กูเล่นนี่หว่าอยู่กับWine2K นะครับ สวัสดีด้วยนะครับผมต้องมาเล่น ภาคนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งไปเจอมาเนาะเพิ่งไปเจอมานะครับผมก็กดเล่นไปเลยดีกว่า ดาวน์โหลด นะครับ เดี๋ยวกลับไปเล่นภาค 5 และภาค 6 ให้จบนะครับ
Эта история началась довольно банально. Мне предложили провести оперативную съемку рейда в психиатрической больнице, где
ทั้งหมดมันเริ่มจาก Ordinary
якобы проводились не совсем законные эксперименты над больными.
คิด ว่า ชี
Что может быть проще?
อะไรชีวิตของฉันเกิดจาก อะไรวะ
Вот и я так подумал.
อะดรีนาลีนว่าอะไรครับ <laughs> อะดรีนาลีนอะดรีนาลีนเหรออะดรีนาลีน
Но историю, в которую я вляпался,
ฉั นจะ
запомню до конца своей жизни.
จำไว้ ว่า
Тот день не задался с самого начала.
เคส โอ้ใช่เหรอครับ
Ужасная погода, проблема в редакции и вечно глохнущая машина оказались достаточными условиями для того, чтобы я опоздал к началу штурма.
เดี๋ยวผมอ่าน ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวแปลให้ สเปน ภาษา อะไรอะสเปนใช่ป่ะ
Прибыв на место, я решил как можно скорее отыскать лейтенанта Сидорова в надежде заснять хоть какой-то материал.
น่า จะบ่นเรื่องส่วนตัวของตัวเองครับ
Я пробрался в больницу. Увиденное мною дальше не описать словами. Это можно стереть с кассеты, но из памяти никогда.
ประมาณนั้นนะฮะ
Я нашел Сидорова, а точнее то, что от него осталось среди залитых кровью стен проклятой больницы.
แล้วก็ทหารที่อยู่ในสถานที่นั้น
Но это было не самое страшное.
กังวล เกี่ยวกับเรื่อง อะไร
Есть кое-что пострашнее в этих мрачных и пугающих коридорах.
การจำลองมนุษย์
Истерзанные страшными экспериментами больные и без того не отдававшие себе отчет, стали полностью неконтролируемыми.
โมเดลลิ่ง เกี่ยวกับ การ โคลนเหรอ ฉันก็ไม่เข้าใจ
Каким-то чудом я сумел выбраться из этого ада.
แล้วเมื่อที่ฉันได้ มันมา
Обессилевший и практически отчаявшийся, я пытался убраться от этого места как можно дальше.
จะมาที่รถ
Мои планы нарушило одно из тех существ, которых я хотел позабыть навсегда.
แล้วก็จบ มัน อ๋อ เขาจะไปหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการโคลน
Из последних сил я сделал финальный рывок к больнице.
มนุษย์ นะฮะแล้วก็ ฉัน
Больнице, которая явно не хотела меня отпускать.
สามารถที่ จะ ช่วย monster ได้บางทีนะ ฉันวิ่งจะไม่กลับหลังนั่นเหรอ ได้ยินบางอย่าง โอเคสทัสอ๋อ นักข่าวอีกแล้วเหรอเรามาจุนจ้านอะไรกับเขาอีกแล้วเนี่ยนะครับเป็นฮีโร่อีกแล้วฮีโร่เลยเหรอเฮ้ย เอ้ย 6:30 น.ที่ ในพยาบาล มึงมาแล้วมึงเห็นศพโอเค กดพอสอ๋อมีแต่ปรับอันนี้เนาะ คือว่า คุณพยาบาลครับ มันมีศพนอนอยู่เนี่ยครับศพทหาร ใช่ไหม โอ้โหอย่างเขียว ไม่ถ่ายแต่ใช้อ๋อถ่ายอยู่ตลอดเนาะหรือเปล่า คุณพยาบาลสวัสดีครับ โอ้โหถือเลื่อย คุณพยาบาลถือเลื่อยอย่านะครับผมขอสำรวจได้ไหม ได้ไหมครับ นะ ล็อกอะ เอ๊ะเมื่อกี้หันหรือเปล่า คงจะไม่ attention การเตือน ภัยเกี่ยวกับ การเตือนภัยทั้งหมดของพยาบาลนี้ ผู้ดูแล มันไป จับคู่กันไปที่ emergency สถานี ที่ห้องฉุกเฉินนะครับแล้วก็ที่นั่นเหมือนจะไม่มีใครอยู่ในออฟฟิศเลย ถ้าโน้ตนี้ถึงใคร ถึง หัวหน้าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะเจ้าหน้าที่แล้วให้รีบไปนะครับแล้วก็บอกต่อแล้วก็ เจ้าหน้าที่อย่าสร้างปัญหาโอเค โน้ตจากใครนะลืมอ่าน เอ๊ะ เลื่อยหาย เฮ้ยใช่เปล่าตอนแรกมีเลื่อยใช่ไหมท่านผู้ชม โอ้โหแล้วทหารจับอะไรได้ไหม ได้ไหมอ่ะ มีอะไรตรงไหมตรงนี้ เมื่อกี้เฮ้ยตรงเมื่อกี้มีเลื่อยไม่ใช่เหรอ อย่าไปยุ่งดีกว่าครับโอ้โหแล้วเสียงรถอย่างดัง ทหารตายเต็มเลย พยาบาลแห่งนี้นะฮะ ที่ว่าเขาว่า ใครวะเนี่ยโอ้โหเกมกูอยากกลับ อยู่ใช่ไหมอยู่ นิ่งเลยนะทำเป็นนิ่งเลยนะ แล้วใครน่ะ มัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร ไปแล้วเหรออ๋อยังอยู่ โอ้โหทหารตาย โอ้โห18บวกนะครับเกม เฮ้ย ไม่เขาไม่เป็นไร โอ้โห กูกลัว กลัว อยู่มุม หลบมุมเลย หมบมุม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  มุมมุม มุมมีอะไร หลบเลย ยังเหรอ เก็บปืนไม่ได้เหรอเนี่ย เสียงอะไรแป๊กๆวะ เรายังไม่ขึ้นชั้นสองชั้นสองนะครับเรายังไม่ขึ้น นี่คืออะไรนี่คือวิ่งอ๋อ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยมาทอด เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ทำไมมองไม่เห็นวะ ไม่มีอะไรนี่โอเค ใครตบมืออ่ะ เสียงใครตบมืออ่ะ โอ้โหอย่างมืด ห้องน้ำเหรอกูหน้าออกห่างก่อนหน้าห่างเลย ปิดประตูเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร ตาอะไร ตาอะไรอ่ะ เฮ้ย ถูกมองเหรอ เว้ยเอาไป เดี๋ยว โอกาสโอกาส โอกาส อย่าเผากู เรียบร้อยไปสงบจิตเลย อ๋อแสดงว่ามีตัวตามล่าอยู่ให้หลบซ่อน โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเค เหมือนเดิม มันใช่เลื่อยโอ้ไม่ใช่เลื่อยท่านผู้ชมผมเห็นขาเป็นเลื่อยเฉยเลย โน้ตจาก เจ้าหน้าที่นะครับ ส่งไป เมื่อกี้มันคือการเตือนนะครับว่าเราถูกล่าอยู่โอเค โอเคโอเคเราเปิดประตูให้ก่อน รีบเปิดได้มาเฮ้ย กูไม่เปิดดีกว่า ยืนเป็นนางแบบเลยนะคุณพยาบาลครับ หรือมันอยู่ห้องนี้วะ ไม่ใช่ ทำไมเราต้องเข้าห้องน้ำให้มันหลบให้มันหาก่อนเหรอ ซ่อนตู้กลางเลย ลบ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  ได้ยินเสียงมันอยู่ได้ยินเสียงมันอยู่ ทำไมกูเครียดจังวะ ตึงมากๆโคตรตึง ตึงตึงตึง ยิ่งกว่าตำลึงอีก เปล่าครับผมพูดไปงั้นแหละกลัว อุ้ยมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยมันพังประตูมันพังประตู อย่าหายใจหอบดิวะ แล้วเขาถูกประตูด้วยเยี่ยม ไปได้อย่างเรา มันยังอยู่เฮ้ยกูอยู่นานมากเลย อยู่นานมากเลยครับ ไปยัง ตาแดงแบบนี้น้ำตาไหลแน่ๆ ถ้าเราเปิดประตูจะเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม มันห่างแล้วมันห่างแล้ว แสดงว่ามันพังประตู เวลาเราเจอมันใช่ไหม เวลาเราเจอมันมันจะพังประตูครับ ถ้ามันพังประตูถูกมันพังประตูแรก เปิดไว้ก่อน เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว มีปืนอยู่ก็ไม่เอามาเนาะเฮ้ย มีปืนอยู่ก็ไม่เอามาแล้ว อุ้ยเสียงอย่างดัง อะไรอ่ะใครอ่ะ ใครนอนอยู่นั่นน่ะ ทหารเหรอ เฮ้ย โอ้โห ไม่แง้มประตูด้วย เอาหัวมาให้กูดู โอ้โห กูเล่นไม่ไหวแล้ว ปิดไฟดู มีอะไร โอ้18 บวกแล้วเว้ย โอ้ย อะไรอ่ะ ยาฆ่าเชื้อเหรอ โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ มันกลัวมันจำมากเลย เอาปิดให้แล้วกันนะ ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ มันปิดไม่ได้อ่ะ เดินช้าๆ ห้องที่สองโดนแดกแน่ๆเลย ใช่ไหม ถ้ากูโดนแดกกูจะปิดคลิป มันมีแต่ยาอะไร มันเป็นยาอะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้นึกว่าเห็นใคร ตกใจหมด อะไร ใคร เปิดประตูต้อนรับกูเลยนะ ฮะ เข้าไปไหม เข้าไปไหม โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ห้องนี้บอกว่าห้ามหรือเปล่า กูไม่เข้าแล้วกันทั้งนั้นน่ะ กูไม่เข้าแน่ๆไม่มีอะไร ดูละไม่มีอะไรอย่าเข้าไปเถอะ ห้องแรกเตือนห้องที่สองเตือนแล้วนะประมาณนี้เปล่า ในเกมจะเดินต่อไหม เฮ้ย ทหาร เอ๊ะอะไร ทางนั้นทางไหนนะเอาทางเข้ามา ทางเรามา ปิดเลยไหม ลิฟต์มันเด้ง ทำไมลิฟต์มันเด้ง อย่าบอกนะ เฮ้ยควันอย่างนี้ มีใครดักตีหัวแล้วปะ เฮ้ยเงาอะไรวะ ไม่มีอะไร โอ้ย โอ้ยทหารตายเพียบ มึงจะมาจำลงจำ เห็นเหมือนเห็นอะไรวะ ไม่เห็นหัวใครเลยเมื่อกี้ โอ้กูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ได้โปรด ลิฟต์ให้กดก็เจอสิ ลองกดสิ กดไม่ได้ ไม่มีอะไรเนาะ เสียงใครวะ ปิดประตูก่อนนะ ห้องอะไรวะเนี่ยห้องอะไรอ่ะ กูเข้ามั่วอีกแล้วเอ้ย โอ้โหมีแต่มือ มา มันมา โอ้โห จบเหอะจบเหอะเนาะ มันสยองมากๆเลยอ่ะ โอ้ ทำใจเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ มันน่ากลัวจริงนะ ไปแล้ว มันไปหรือมันหลอกกูวะ อะไรเนี่ย ทำซูชิเหรอ สงสัยมือปลอมมั้ง ไหลอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันโดนดูด เหมือนกูโดนดูด โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ อ่านเพราะกูตายแน่ๆ เชี่ยมีการดูดด้วยสัตว์ ไม่เสื่อมละอ๋อทำไมมันไหลอ่ะ โอ้มันไหลเฉยเลยอะไรไหลวะหรือว่าเหงื่อวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันดูด แต่มันคือการไหล <gasps> โอ้ โอ้ พระเจ้า เอาหายแล้ว ทำไมมันดูดวะ มึงจะบอกว่าให้จูก วงกลมอย่างนี้ หน้าอย่างบูดเลย จูกไม่ได้หรอกใช่ไหมมันตันไว้อะ ท่านผู้ชมร้องไห้แล้ว ไม่ไหววะ โอ้ปวดหัวมาก เอาแล้วห้องสุดท้าย เฮ้ย หากุญแจเหรอ มันดูดปะไม่ดูดหรอกมั้ย ไม่ดูดหรอกมั้ย ผมว่าอย่างนั้นนะ น่าจะอยู่ที่มือชายคนนี้แน่ๆเลยว่าไหม ไม่อยู่อ่ะ โอ้ยลูกตา อ่านหน่อย ข้อมูลวันที่15เดือนมกราคมปี2000เซิร์ฟเวอร์ พนักงานเจ้าหน้าที่ อัลฟา โอ้อย่าฟังเลยครับ เดี๋ยวอินอ่านก่อนอลิสอีกแล้วอลิสออก อลิส ออก อ๋อทดลองร่างอลิส รู้สึกว่าจะไม่รองรับนะครับ ไม่รับอลิสเลย โอ้ โหไม่ไหวเฮ้ยเสือ ไม่ไหวจริงเลย ผมไม่ผม นี่มันขี้ขาดอย่างงี้วะเนี่ย ท่านผู้ชม มันอยู่ไหน โอ้โห พระเจ้าช่วยด้วย กุญแจมันต้องอยู่ ที่ไหนสักที่สิ มันอยู่ไม่ไกลหรอกนะ ลงไปกูตายแน่ กูตายแง่ม มันมีที่เดียวครับท่านผู้ชม เอ้าหายไปแล้ว มีใครเปิดประตู กูหรือเปล่า ไม่ใช่กูแหละ คิดเอง โอ้ เสียงยังดังเหอะ โอ้ โอ้ Help Help me please ปิดไว้ก่อนปิดไว้เผื่อมันเปิด ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้กันไว้กัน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  นี่กุญแจเหรอ โอ้ไม่ไหวแล้ว มันเกิด โอ้เด็ก แม้กระทั่งเด็กเหรอ โอเวอร์โดส ถือการช็อก โอ้ ไม่อยากอ่านอ่ะ เมื่อกี้น่าจะเด้งอะไรอ่ะ อะไรเด้งอ่ะ โอ้เปิดไปโดนแน่ๆ ใช่ไหม เปิดไปโดนแน่ๆอ่ะเออ โอ้ย โอ้ย กูกลัว กุญแจใช่ไหมอ่ะ โอ้โอ้ย โอ้ย มือใครอ่ะใช่มือไหม กลัวท่านผู้ชมผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวจริงอ่ะ แต่ <laughs> ทำไมมันกดดันขนาดนี้อ่ะ โอ้ย พระเจ้า โอ้ โอ้ยมันทำเป็นจึก ก็ มัน โอ้มันผมบอกไม่ถูกท่านผู้ชม งั้นผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะ โอเคได้ไหม แบบนี้ได้ป่ะ มีเก้าอี้ เดี๋ยวขอดูทางนี้ดีๆก่อน ทางนี้รีบปิดรีบปิดเนาะเฮ้ยเดี๋ยวมันมืด เอ้า มันมืดมากเดี๋ยวนะ เฮ้ย เสียง เสียงเสียงเสียง เสียง เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยบ้าพอแล้วเหอะ ผม save ได้ไหมมัน save ได้ไหม มัน save ไม่ได้ มัน save ไม่ได้ เอ้ย โอ้หายไปแล้ว เขาหายไปแล้ว เขาไปทำงานกันแล้วเหรอ มีอะไรไหมตรงเนี้ย ฮะ ไม่มี กุญแจ โทษนะครับ โอเคนะผู้ชมครับผมไม่ไหวจริงๆครับเราไว้ถ้าอยากดูช่วยคอมเมนต์กันไว้หน่อยนะครับสักคนก็ยังดีนะครับผมจะกลับมาเล่นต่อให้ได้นะครับ จังหวะนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมมันกดดันมากๆเลยครับ พูดจากใจจริงๆเลย นะครับกดได้ไหม ไม่ได้เปิดได้ไหมก็ไม่ได้ โอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ See you.